สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ คนที่เป็นร่างทรงหรือองค์เทพเนี่ย ต้องประกอบพิธีกรรมได้ ต้องสวดบูชาเทพ
ร่างทรงหรือคนมีองค์นะคะที่จะเป็นที่ยอมรับอะนะ
นะ ใช่
ก็คือจะต้องอาจจะเป็นมีอะไรนะมีการอะไรนะ
ประกอบพิธีกรรมได้คนถึงจะยอมรับได้
อืม
ประกอบพิธีกรรมนี้ที่นี่หมายถึงการสวดบูชา หรือการสรรเสริญ หรือการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา หรือการทำน้ำมนต์รักษาโรค หรือการไล่วิญญาณร้ายออกได้ คนถึงจะยอมรับได้ครับนะ ต้องมีฐานสมาธิก่อนครับ ถึงจะทำได้ครับ หลายๆคนมานี่ไม่มีฐานสมาธิผมก็เจอเยอะนะ อ่ะติดต่อนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และนี่ครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะอันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไปชาร์จก่อนก็ได้ นะเข้ามากันได้นะครับ กดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ ถามว่าทำไมมาทำตอนนี้ มันมี คำถามนะอยู่ในใจ คำถามเหล่านี้ คนที่ ทำงานเกี่ยวกับการตรวจองค์ตรวจเทพหรือการ ดูดวงเกี่ยวกับคนตรวจองค์ตรวจเทพมานานเนี่ยจะเข้าใจนะ ว่าพิธีกรรมส่วนมากเนี่ย กรุณาช่วยกดแชร์กันออกไปด้วยนะครับ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ อย่าลืมนะครับคนละ มาครับนะก็มีคนที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพุทธมั่งแหละ นะเป็นคนทรงมั่งแหละอะไรเนี่ยเข้ามาหาผมเยอะ แล้วก็บอกผมว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้งั้นผมก็ถามว่าคุณทำอะไรเป็นมั่งบางทีเนี่ยเขายังทำอะไรไม่เป็นเลย เขาก็มาบอกกับผม
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขานับถือพระพุทธเจ้า นะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคร่งมากผมเลยสอบอารมณ์สมาธิเขาซะเลย
อืม
ก็ตอบไม่ได้นะ ผมก็บอกว่าคุณไปเรียนอะไรมามั่ง เรียนเนี่ยหมายถึงว่าไปเรียนพิธีกรรมหรือเรียนอักขระเลขยันต์หรือไปเรียนกรรมฐานหรือเรียนอะไรมาผมก็ถามเขาอย่างนี้นะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีองค์ชั้นสูงสุดพิเศษผมก็ นะก็ลองคิดดูตามๆนะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหน บางทีผมก็รู้สึกงงๆกับเขานะส่วนใหญ่เขามาคุยกับผมเนี่ยผมก็
อืม
ไม่ได้อะไรนะแต่มันมีความรู้สึกว่าก่อนที่เขาจะชำนาญเนี่ยเขาจะเก่งเนี่ยเขาควรที่จะฝึกฝนตัวเองก่อนเอาละ เดี๋ยวผมจะลองไหว้ครูชั้นต้นให้ฟังแล้วกันนะ ถ้าไหว้ครูได้นี่ก็แปลว่ายังมีความศรัทธาในองค์เทพบ้างแหละนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ โอม สุรสวติมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม
ลักษมี
รัศมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัศมีมาตาปิยังมะมะโอม อ่ะ
อ่ะ
เราก็มาคุยกัน
ไหว้พระแม่นะคะขอทำหน้าที่นะ
ก็ หลายๆคนก็ชอบมาบอกผมว่าเขามีองค์ผมก็บอกว่าแล้วคุณเรียนรู้อะไรมามั่งล่ะ เขาบอกกับผมนะส่วนมากนะผมก็ตรวจองค์ตรวจเทพอะไรให้เสร็จเนี่ยผมก็บอกเขาทุกคนนะว่า คุณควรจะไปเรียนรู้หาศาสตร์หรือหาความรู้มาเฉพาะตัว เพราะว่าคนมีองค์ต้องทำพิธีได้บูชาเทพได้นะและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องตรวจองค์ตรวจเทพหรือไล่พูดผีปีศาจหรือประกอบขันครูเนี่ย คนมีองค์ต้องทำได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ถ้าคนมีองค์คนไหนทำไม่ได้เนี่ย มันดูสงสัยอ่ะบางทีผมสงสัยปัญหาก็คือว่าเขาทำยังไงของเขานะอะไรเงี้ยแบบบางทีเนี่ย มันไม่ใช่ด้วยอะไรนะด้วยสังคมนะว่าคนมีองค์จริงๆเนี่ยควรจะเรียนรู้ให้มากไว้เรียนรู้นี่คือเรียนรู้เราควรเรียนรู้ว่า เขาเนี่ยทำอะไรมั่งแล้วสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้มั่งบางคนเนี่ยโดนของโดนอะไรมาอย่างเงี้ยก็เราต้องทำน้ำมนต์ให้เขากินดื่มอาบแล้วก็แก้ไขให้เขาได้มั่ง นะไม่ช่วยคลายหนักให้เป็นเบาถ้าโดนผีเข้าก็ต้องช่วยมั่งไม่ใช่แบบว่านั่งคุยธรรมดาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ รู้นะผีจะสิงอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะคือเหมือนกับว่ามีหลายๆคนมาถามผม
อืม
ว่าคนมีองค์ทำอะไรได้มั่งผมก็ถามว่าคุณจะทำอะไรล่ะเนี่ยนะบางคนเนี่ยเข้ามาถามว่าวันนี้เทพจะสื่ออะไรงู้นอย่างนี้ผมไม่ตอบนะเพราะว่า มันรายการผมเนี่ยมันเป็นรายการไม่ได้สื่อตรงนั้นซะทีเดียวถ้าจะสื่อต้องไปสื่อส่วนตัวกัน ต้องไปดูดวงแบบส่วนตัวไปตรวจองค์ตรวจเทพแบบส่วนตัวไม่ได้บอกมานั่งตอบข้างหน้ารายการอะไรเงี้ยนะอันนั้นเขาเรียกว่ามั่วนะแต่ถ้าเกิดว่าดูกันจริงๆดูกันจังๆเนี่ยมันต้องไปดูแบบส่วนตัวตัวเพราะว่ามันถึงจะได้รู้กันไปเลยเพราะว่าท่านบอกว่าอะไรก็ตามนะถ้าเขาตั้งใจตรวจกับเราตั้งใจเข้ามาหาเราจริงๆอันนั้นนะของจริงครับนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ตั้งใจเขาถามโยนไปโยนมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าเวลาผมดูผมก็จะใช้ไพ่เฉพาะคือไพ่เทพนะไพ่เทพพลังจิตใช้เฉพาะนะคือถามว่าตรวจได้ไหม อย่างแรกเลยนะมีคนถามผมว่าจะตรวจเทพยังไงผมบอกคุณต้องมีศาสตร์เป็นของตัวเองถ้าคุณมีศาสตร์เป็นของตัวเองศาสตร์มันจะต้องมีรูปร่างหน้าตาเฉพาะในวิชาของคุณเลยนะ บางคนเนี่ยก็พูดตรงๆเลยว่า จะรู้การที่จะรู้องค์เทพของคนเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามานั่งอยู่แล้วหลับตาหลับตาแล้วเปิดตาแล้วจะบอกว่ารู้นะไม่ใช่นะ การตรวจองค์ตรวจเทพสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม จะต้องมาตรวจแบบตัวตัวสำคัญที่สุดนะการตรวจแบบตัวตัวถามว่าทำไมสำคัญเพราะว่ามันเป็นการตัดสินชีวิตเขาอนาคตของเขาและตัวเขาจะศึกษาหรือไม่ศึกษานั้นเราตอบได้แค่เพียงว่าตัวเราสามารถสื่อสารและติดต่อให้เขาได้ในบางโอกาสบางโอกาสในที่นี้ก็คือเหมือนกับเขาจะถามกับเราอะไรเงี้ยเราจะมีศาสตร์เฉพาะอย่างเงี้ย นะศิลปะในการดูเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะไพ่เทพอย่างเงี้ยเราก็ดูนะ อย่างเงี้ยถ้าเรามีศาสตร์ของเราเฉพาะเนี่ยมันก็จะทำให้ดูได้พยากรณ์ได้จริงแต่บางคนเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามานั่งมองแล้วก็ถามว่าในตัวฉันมีเทพอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือถ้าให้ตอบแบบต่อหน้าถ้าให้ตอบแบบว่าผ่านในกงรายการอย่างเงี้ยผมไม่ตอบให้ทำไมไม่ตอบให้เพราะว่ามันมั่ว นะบางคนเนี่ยเอาไพ่ยิปซีเปิดแล้วก็ตอบพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยพอพูดไปเรื่อยเสร็จมันไม่ใช่ว่าจะตอบได้ตรงๆนะ
ถามจริงถามจริงว่าไพ่ยิปซีเนี่ยหรือว่าไพ่เทพพลังจิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ที่ว่าเป็นการตรวจองค์ตรวจเทพเทพอะไรหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการสื่อเทพสื่อวิญญาณอย่างเช่นแบบถามถึงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วหรือว่า
อืม
ถามถึงเทพที่ประจำตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันสามารถดูในไลฟ์สดได้คือเปิดไพ่มาเองมันได้เลยหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่หรอกเพราะผม ไม่มีทางอะต้องนอกจากว่าคุณจะต้องไปดูเขาเป็นการส่วนตัวการบูชาครูเขาก่อนเพื่อให้ครูเขาเปิดทางให้ถึงจะรู้ชัดหลายคนที่มาตรวจกับผมแบบเป็นส่วนตัวจะรู้จริงๆว่าเทพองค์นั้นจริงแน่นอน
เอาแล้วสมมติว่าผมมีคนมาถามอะอะไรคำถามที่อย่างที่อาจารย์โอ้พูดมาเมื่อกี้อะนะถามแบบเรื่องเอ้ยคนตายไปแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนภพภูมิใดแล้วแบบต้องการให้ทำบุญอะไรไปให้บ้างหรืออะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วเขาเปิดไพ่หน้าไมค์เลยหน้าไลฟ์สดเลยอย่างเงี้ยเขาทำกันได้ใช่ไหม
มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นการมั่วสุม
ไพ่ไพ่ก็เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
มันมั่วสุมคุณเข้าใจคำว่ามั่วสุมไหม
ถามจริงว่าไพ่เนี่ยไม่สามารถเอามาโยงกับเรื่องพิธีกรรมได้เหรออาจารย์
มันโยงอะโยงได้แต่ว่ามันจะต้องไปเป็นการส่วนตัวการขึ้นบูชาครูการให้เกียรติครูมีพวงมาลัยดอกไม้ส่วนตัวต้องไปดูแบบส่วนตัว
เออใช่แล้วโอจะถามว่าถ้าเกิดว่าหมอดูคนนั้นดูหน้าไมค์ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย
อืม
กรรมเข้าตัวหมอดูไหมเขาไม่ได้ได้เงินอะไรเลยนะ
เข้า ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
อืม
นี่เรื่องจริงนะผมเห็นมาเยอะเลยคนที่มาดูอะไรแบบเนี้ยส่งสุ่มอ่ะสุดท้ายไงก็ปวดลูกตาไม่ปวดลูกตาก็ เพ้อหลับเพ้อไปเลยถ้าเขาไม่สวดมนต์ไม่ภาวนานะเขาโดนเหมือนโดนกินเขาเรียกอะไรกินบุญอ่ะตัวบุญของตัวเองไปมากแล้วครูบาอาจารย์ไม่ได้รู้เรื่องด้วยในเรื่องราวเหล่านี้
เพราะว่าไม่ได้ได้เงินนี่ได้ขอได้แค่ค่าแชร์เขาเลยแชร์ไปเป็นค่าครู
ใช่อันนั้นนะคือปัญหาแล้วถามว่าร่างทรงองค์เทพส่วนมากอะถ้าคิดจะเป็นจริงๆอะอย่างน้อยจะต้องมีศาสตร์ที่ต้องไปเรียนรู้ต้องไปศึกษาต้องเข้าใจจริงไม่ใช่แบบว่ามานั่งสุ่มนะมันสุ่มไม่ได้เรื่องพวกนี้เพราะว่าทำไมสุ่มไม่ได้เทพนะครับไม่ใช่เด็กเล่นไม่ใช่ลงสนามเด็กเล่นนะเทพเนี่ยเวลาเราเขาจะเข้าไปดูท่านเนี่ยหรือเราจะไปอย่างเงี้ยเราต้องแบบขอบารมีองค์สูงก่อนองค์สูงก็คือการบูชาครู
อืม
แล้วครูเนี่ยจะเป็นคนเปิดลูกตาเขาเปิดลูกตาที่สามในที่นี้ก็คือเปิดจิตเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะ อืม เปิดจิตเราเนี่ยเพื่อไปสื่อสารกับองค์ครูของเขาไม่ใช่แบบว่ามานั่งสุ่มกันโอ้โหแบบ ฉันนี่เป็นผู้รู้ระดับโลกสามารถตอบได้ทั้งหมดผมบอกได้เลยส่วนมากแล้วอะพิธีกรรมพิธีการผมถามหน่อยเวลาผมส่วนมากที่ไอ้ที่มีปัญหาเรื่องขันครูเนี่ยคืออะไรรู้ไหม หนึ่งรับรวมสองรับไปเหอะนะแบบ
รับรับไปเถอะเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็รู้เองว่าเป็นเทพองค์ไหนอะไรเงี้ยใช่
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่
มันจะต้องไปตรวจก่อนตรวจให้รู้พอตรวจรู้เสร็จแล้วนี่คือภาคพิธีกรรมนะ
รู ว่าเป็นองค์ไหน พอรู้ว่าเป็นองค์อะไร
อืม
ที่แบบเป็นเทวดาประจำตัวเรา อาจารย์ท็อปสามารถสื่อได้นอกจากจะใช้ไพ่ใช้เหล่าวิชาการแล้วเนี่ยอาจารย์ท็อปยังใช้ญาณวิเศษของอาจารย์ท็อปคือมันมีมันเหมือนพลังพิเศษอะไม่ใช่แบบคนทั่วไป
ไม่มันเป็นพร
เขามีกันอะเออ
มันเป็นพรผมถามเพื่อเพียงอย่างเดียวว่า พรน่ะที่ได้มาสมมุติว่าพรเนี่ยคุณได้จากพระมหาพรหมได้จากองค์พ่อศิวะอย่างเงี้ย
อืม
คุณจะเอามาเล่นหรือเปล่าล่ะถ้าเอามาเล่นน่ะ พรเหล่านั้นมันก็ไม่มีความหมายเพราะว่าในชั้นสวรรค์เขาคงไม่มาเปิดให้มั่วซั่วส่งเดชแต่ที่เขาจะต้องทำคือทำให้เป็นจิตจลักษณะชัดๆก็คือว่าต้องมีการบูชาครูอย่างเช่นเวลาเราสวดอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะให้องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีอย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้งใจสวดก่อนเพื่อบูชาแล้วต้องมีดอกไม้ธูปเทียนถามว่าทำไมต้องมีดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียนเป็นการคารวะบูชานะอาจารยบูชาคือบูชาเทพนะเพราะฉะนั้นการบูชาครูเนี่ยสำคัญที่สุดผมถามแค่เพียงคำเดียวว่าถ้าคุณไม่ได้ลงทะเบียนเรียนที่นั่นคุณเดินเข้าไปในโรงเรียนเขาคุณไปขอความรู้เขาเขาจะให้ไหมไม่ให้ถามว่าให้ไม่ให้เพราะอะไรเพราะคุณไม่ให้ลูกศิษย์เขาแล้วคุณก็ไม่ได้ไปเรียนนะเขาเขาจะให้ความรู้คุณได้ยังไงจริงไหม
อืม
การจะให้ความรู้ได้หนึ่งคุณต้องมีดอกไม้ธูปเทียน เงินบูชาครูไปหาครูบาอาจารย์ข้างหน้าถามว่าเข้าไปเพื่ออะไรเข้าไปเพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมครูช่วยผมหน่อย
อืม
ผมมีข้อปิดบังผมอยากจะรู้ว่าข้างในตัวผมเนี่ยมีอะไรยังไงแบบไหนอันนั้นคือการตรวจแบบจริงๆจังๆไม่ใช่แบบว่าพอเปิดมาดูข้างหน้าเนี่ยสามารถดูเปิดไพ่โอ้โหแบบตอบได้สารพัดเลยมีนู่นมีนี่มีนั่นสุดท้ายมันสุ่มไปหมดอ่ะพอสุ่มไปหมดก็ไม่รู้ว่าจริงๆคืออะไร
อืม
ก็มีหลายๆคนนะที่แบบว่าอยู่ดีๆก็ไปทำขันขึ้นมากันเองพอทำขันขึ้นมาเสร็จใช่ไหม ผมก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณมีครูคนไหนประกอบให้บอกไม่มีประกอบเองเขาบอกว่าให้มาทำขันเอง
ค่ะก็มีคนทักอะไรอย่างเงี้ยว่านี่หนูมีองค์นะอะไรเงี้ยหนูต้องประกอบขันขึ้นมาเองนะไว้บูชาเทพนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วยังไม่รู้เลยว่าเทพองค์ไหน
จริง ต้องรู้ก่อนหนึ่งคุณต้องรู้เสร็จแล้วเนี่ย สำคัญที่สุด อย่าละเมิดกฎแห่งครูครูเนี่ยคืออะไรรู้ไหมผู้ที่มาเตือนมาสอนและผู้ที่แผ่ญาณบารมีมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปตรวจองค์ตรวจเทพให้กับผู้อื่นหรือทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงสมมุติผมเนี่ยผมเป็นคนทรงของพระพรหมเอราวัณใช่ไหมผมท้าวมหาพรหมเทพเทวาเงี้ย
อืมอืม
เวลาผมจะทำอะไรก็ตามผมก็ต้องไปจุดธูปบอกครูผมก่อนครูวันนี้ผมจะทำการเปิดญาณบารมีองค์เทพตรวจองค์ตรวจเทพให้กับคนที่จะมาหานะเพราะฉะนั้นอ่ะขอให้ครูอ่ะช่วยเปิดทางให้หน่อยผมก็จุดธูปจุดเทพเสร็จ จุดธูปเสร็จผมก็ต้องเอาดอกไม้นะดอกไม้กระเทียนเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนรู้ไหมเอาเทียนเนี่ยไปวางไว้ตรงรูปเอาพวงมาลัยไปวางไว้ที่รูปปั้นท่านทำวางเพื่ออะไรเพื่อแสดงการสักการะบูชาไม่ใช่แบบว่าใครโทรเข้ามาจะถามก็ได้ยังไม่ใช่แล้ว นะ
มันไม่ใช่คำถามที่ว่าถามปุ๊บแล้วตอบปั๊บได้ทันทีโดยไม่มีการบูชาครูหรือพิธีกรรมอะไรเลย
เพราะฉะนั้นอ่ะการตรวจองค์ตรวจเทพก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรมเหมือนกันการเปิดการประกอบขัน
เปิด อืม
เปิดญาณบารมีหรือการที่เรียกว่าเรียกขันมาเพื่อทำการประกอบขันสำหรับคนที่ไม่เคยประกอบขันครูเลยอะไรเงี้ยซึ่งบางคนเขาถูกโจมตีมาเยอะแต่จริงๆแล้วการประกอบขันครูจำเป็นสำหรับร่างทรงจำเป็นคืออะไรรู้ไหมคุณ เคยรับสัญญาจากท่านสัญญาเหล่านี้จะมาในขันถามว่ามาในขันเพราะอะไรเหมือนคุณเนี่ยไปออกโฉนดกับเจ้าหน้าที่ที่ดินอย่างเงี้ยถ้าคุณไปออกกันเองเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ไหมจะรู้ไหมว่าที่ตรงนั้นมีเจ้าของไม่รู้ไม่มีใครรู้เรื่อง
อืม
นอกจากว่าตัวคุณจะต้องมาหาครูเพื่อให้ครูเป็นเหมือนกับตัวแทนแห่งสัญญาระหว่างเทพกับตัวคุณ
ค่ะ
แล้วทำให้ครูเนี่ยผ่านญาณบารมีองค์บรมครูก่อนเพื่อประกอบพิธี
อืม อืม
พิธีกรรมเป็นเสน่ห์ของร่างทรง ถ้าร่างทรงไหนไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเปิดญาณเปิดองค์เปิดเทพตรวจองค์ตรวจเทพทำอะไรไม่ได้เลยหรือว่าประกอบพิธีขันครูหรือประกอบพิธีไหว้ครูหรือประกอบพิธีอะไรก็ช่างอ่ะ กล่าวอะไรไม่เป็นสักอย่างบูชาองค์เทพเป็นสักอย่างไม่มีประโยชน์เลยนะครับนะทำอะไรไม่ได้
แต่จริงๆคือหลักสำคัญของการทำพิธีกรรมก็คือการสวดมนต์ให้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ทอ
ใช่คือสวดมนต์บทอะไรก็ได้แม้กระทั่งจักรพรรดิบทเดียวได้ก็สามารถรักษาโรคคนได้ แต่ถ้าไม่เอาอะไรเลยใครก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะอันนี้ทุกคนรู้แก่ใจ
อาจารย์ท็อปถึงบอกเสมอว่า ให้คนทรงหรือว่าคนมีองค์หรือว่าอะไรต่างๆนานาร่างทรงเนี่ยค่ะบอกให้เขาสวดมนต์ซะเป็นส่วนใหญ่อ่ะสวดมนต์หรือยังสวดมนต์ด้วยนะ ใช่ไหมที่อาจารย์ท็อปบอกประจำอะบอกให้สวดมนต์
บางคนชอบบอกผมว่าผมอยากช่วยผีอ้าวคุณอยากช่วยผีแล้วคุณสวดมนต์ได้ไหมสวดได้แล้วคุณสวดได้ทำไมคุณไม่สวดนะผมอันนี้คือปัญหาถามว่ามันเพราะอะไรเพราะว่าแค่เพียงสวดมนต์ซึ่งเป็นฐานของพลังงานการอุปจารสมาธิชั้นต้นเนี่ย
อืม
ไม่ทำแล้วผมจะไปทำอะไรใครได้ผมทำอะไรให้ไม่ได้ขนาดของผมเองผมยังต้องเพียรสวดเองทั้งทุกวันเลยนะคือผมจะเก่งไม่ได้
อาจารย์ท็อป แล้วตอนนี้ค่ะเรื่องของคนมีองค์ต้องประกอบพิธีกรรมเป็นถึงจะมีคนยอมรับเนี่ยค่ะชื่อตอนเรา
ก็ถามว่าแค่เพียงคุณสวดมหาจักรพรรดิเนี่ยนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัสสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิถ้าคุณสวดบทนี้ไม่ได้คุณจะทำน้ำมนต์ไม่ได้แล้วคุณทำอะไรไม่ได้เลยจะรักษาโรคให้คนก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะเป็นร่างทรงเพื่ออะไรอ่ะไม่เข้าใจนะ
เป็นร่างทรงต้องสวดมนต์เก่ง
ต้องสวดมนต์ได้อย่างเช่นว่าคาถาเงินล้านอย่างเงี้ยคุณจะสอนให้คนสวดมนต์เพื่อจะไปเสริมดวงให้กับตัวเองคุณก็ต้องไปสวดนะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิเรทิโยวิเรโคนายังเวรหิงสาวิเรทสีเวรทสาวิเรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือ
อืม
คือถ้าสวดไม่ได้อะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นอยากจะช่วยผีอยากจะช่วยเทพอยากจะช่วยอะไรอ่ะเราอยู่ตรงกลางถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเลยสวดไม่เป็นท่องไม่เป็นทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะบอกตรงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ร่างทรงก็คือคนธรรมดาคนคนหนึ่งแต่สามารถได้พรสวรรค์มาแต่พรสวรรค์นั้นถ้าจะใช้ได้ คือคุณจะต้องทำจิตให้นิ่งจะต้องทำสมาธิให้เป็นฝึกตัวเองให้ได้ถ้าฝึกตัวเองไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์
มันสำคัญ มันสำคัญตรงนี้ค่ะอาจารย์โอชี้แจงให้ฟังนะก็คือว่าเหมือนแบบอ่ะสมมุติพิธีกรรมยกตัวอย่างสักพิธีหนึ่ง
โรครักษาโรคทำน้ำมนต์รักษาโรค
อย่าง ทำน้ำมนต์รักษาโรคเนี่ยเราก็ต้องใช้จิตของเราเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นสื่อกับการสวดมนต์
อืม
นะคะสวดมนต์ให้จิตน่ะนิ่งแล้วก็ให้เหมือนกับน้ำมนต์นั้นนะที่เราตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราแผ่เขาเรียกอะไรอาจารย์เขาเรียกว่า ใช้จิต
คือใช้ดึงพลังเดี๋ยว
กับ บทสวดอะไรเงี้ย
ดึงจิตลงมาดึงจิตและดึงพลังของบทสวดลงมาในน้ำมนต์ ดึงพลังของบทสวดในที่นี้คืออะไรรู้ไหม
อืม
ดึงพลังงานเหมือนกับพระผงจักรพรรดิอย่างเงี้ยเราเอาไปใส่ไว้ในถังน้ำมนต์อย่างเงี้ยถังน้ำมนต์นะเสร็จแล้วเราดึงพลังงานหลวงปู่ดูเราอาราธนาบารมีหลวงปู่ดูจุดเทียนขึ้นมาหนึ่งเล่มแล้วก็นั่งสวดมหาจักรพรรดิอยู่อย่างนั้นนะสัก30จบต่อวันสวดไปเรื่อยๆว่า120 108อะไรก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
พลังงานของพระผงจักรพรรดินั่นน่ะที่อยู่ในเขาเรียกว่าสากลจักรวาลทั้งหมดอ่ะหรือว่าพลังงานที่วิ่งอยู่รอบๆเป็นรังสีของพระพุทธเจ้าก็จะเข้าไปในน้ำมนต์
อ่าแช่น้ำอืม
นี่คือเป็นวิธีแบบง่ายๆคือถ้าพูดไปพูดมาแล้วอ่ะ
ต้องสวดมนต์เป็น
ต้องสวดมนต์เป็นก่อน
อีกอย่างทำพิธีกรรมนี่ต้องสำคัญนะคะใช้จิตใช้พลังของเราแล้วสื่อกับสิ่งที่แบบศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
คือเราจิตเราต้องสื่อกับเทพพรหมเทวดา
การ ตั้งศาลอีก ก็ต้องสื่อจิตอีกใช่ไหมต้องสวดอีก
การจุดธูปเนี่ยจุดธูปเป็นการสื่อติดต่อสื่อสาร แต่ว่าการสวดเป็นการตั้งจิตตรงเพื่อดำรงเขาจิตเข้าไปถึงพระองค์เทพชั้นสูงคือเทพที่อยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์บรมครูทั้งหลายเราก็ต้องทำถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้อะไรพูดตรงนะถ้าเราสวดเราได้แต่ถ้าเราไม่สวดไม่ฝึกไม่ฝนตัวเอง
อย่างพิธีครอบเศียรครูหรือว่าพิธีรับขันครูอะไรอย่างเงี้ย ร่างทรงก็ยังต้องสวดมนต์อยู่เลย
ใช่มันต้องสวดให้ได้ต้องสวดให้ได้เพราะถ้าสวดไม่ได้ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
ในการทำ
ถ้า
มันก็คือเป็นการทำพิธีกรรมอย่างหนึ่งนั่นแหละนะใช่ไหมคะ
เคยมีคนบอกเราว่าเขาทำน้ำมนต์แล้วผมไปดูคลิปเขานะ
อืม
มันไม่ได้ยินอะไรสักบทเลย เขามาบอกผมว่าเขาอยากให้คนมากราบเท้าเขาเขาอยากให้คนมายอมรับเขาแต่ผมแปลกใจว่าทำไมไม่มีคาถาสักบทเขาบอกเขาล่ายาวเลยนะ ปรากฏว่าผมมีให้เห็นเขาจุดธูปอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยแล้วก็ใส่ชุดเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นอ่ะฐานของจิตอ่ะ มันเหมือนกับว่าพูดปั๊บท่องได้ปุ๊บพูดปั๊บท่องได้ปุ๊บพูดปั๊บท่องได้ปุ๊บถ้าพูดปั๊บแล้วท่องไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะตรงนั้นนะใช่ไหม
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ นะเป็นผู้รู้สูงสุดเอาละท่านอาจารย์โอมีอะไรจะเสริมไหม
ก็เสริมแค่ว่าเขาบอกว่า ร่างทรงก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร
ภาวนา
ทำพิธีกรรมได
ภาวนาเป็นสวดเป็น
้ สวดเป็นทำพิธีกรรมได้เนี่ยค่ะถึงจะมีคนนับถือ
จิตนิ่ง
เหมือนกับว่าคนทั่วไปเขาอาจจะไม่สวดมนต์กันแต่ว่าถ้าร่างทรงนั้นนะสวดมนต์เก่งทำพิธีเก่งเงี้ยค่ะก็จะมีคนนับถือยอมรับนับถือเขา
มันเหมือนว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยเหมือนเป็นคนย้ำคิดย้ำทำนะในใจคิดคนย้ำคิดย้ำทำแต่ว่า มันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าการเจริญสมาธิ มันเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่งนะการที่เราทำอะไรประจำประจำประจำแล้วมีจิตอยู่ดำรงอยู่ในสมาธิตรงนั้นมันเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่งเป็นกรรมฐานที่เรียกว่าชั้นสูง <coughs> คนอื่นไม่เข้าใจแต่เราเข้าใจคนอื่นไม่รู้แต่เรารู้คนอื่นไม่เห็นเราเห็น
เหมือนจะกินข้าวอะค่ะก็ต้องตักอาหารเข้าปากแล้วก็เคี้ยวกลืนเข้าไปเอง
อืม
คนจะได้บุญการสวดมนต์เนี่ยก็เหมือนต้องปฏิบัติเอง
อืม
ก็มันก็จะได้ความแข็งแรงตรงนั้นเองจากอย่างกินข้าวก็ได้อาหารที่ไปบำรุงร่างกายอย่างสวดมนต์เนี่ยเหมือนก็ได้อาหารที่ไปบำรุงในเรื่องของจิตเราด้วย
คือหนึ่ง
อืม
พอเราภาวนาเนี่ยเทวดาเทพพรหมที่ดูแลแต่ละบทสวดท่านก็จะรับรู้ท่านเป็นประจักษ์พยานในการสร้างบารมีของเรา
ค่ะ ค่ะ
สอง เวลาเราจะทำอะไรก็ตามมันจะเบิกบุญบารมีในการสวดตรงนั้นขึ้นมาใช้ได้เองโดยธรรมชาติเป็นพลังงานนะเป็นพลังงานประเภทหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่มีการภาวนาไม่มีอะไรเลยมันไม่รู้จะไปทำยังไงนะ
น่าจะทำพิธีกรรมไม่ได้
มันทำไม่ได้แล้ว
คือถ้าเกิดว่าสวดมนต์ไม่ได้ทำพิธีกรรมไม่ได้นะคะตรงนี้บอกเลย
คือ เล่าอภินิหารนะใครๆก็เล่าผมฟังเยอะแล้วแต่ผมชอบคนที่ทำเป็นเลยนะมันกว่าเยอะครับนะ
อืม
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ